Google Maps สามารถเช็คพยากรณ์อากาศและคุณภาพอากาศ AQI ได้แล้วนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ สังเกตกันไหมคะตอนนี้เมื่อเราเข้าแอป Google Maps จะเห็นฟีเจอร์แสดงดัชนีคุณภาพอากาศ AQI ขึ้นมาในหน้าแรก รวมไปถึงอุณหภูมิและสภาพอากาศในตำแหน่งที่เราอยู่อีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราได้อย่างมากเลยค่ะ เพราะนอกจากจะใช้ดูแผนที่นำเส้นทาง ดูสภาพการจราจรและใช้ค้นหาสถานที่ต่างๆได้แล้ว ยังสามารถดูสภาพอากาศและคุณภาพอากาศได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังสามารถแตะเข้าไปดูรายละเอียดคุณภาพอากาศ AQI ทั้งประเทศไทย ในมุมมองของแผนที่ได้อีกด้วย โดยฟีเจอร์นี้นะคะรองรับทั้ง iOS และ Android ค่ะ หากเครื่องใครยังไม่มีนะคะ แนะนำเข้าไปอัปเดตแอป Google Map ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะสามารถใช้งานตัวฟีเจอร์นี้ได้ค่ะ หรือถ้าของใครยังไม่ขึ้นนะคะ แนะนำให้แตะที่สัญลักษณ์ layer ที่อยู่ตรงมุมด้านขวาของจอ แล้วดูข้อมูลคุณภาพอากาศได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเช็คสภาพอากาศและคุณภาพอากาศ AQI จากใน Google Map ค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรายการ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV นะคะ